โดนไหม เรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวเรา เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ1 2 3ตัวเลยเว้ยตรงนี้ มานี่ดี มานี่ดี บินล่อไว้ บินล่อไว้ เฮ้ย อะไรเนี่ย ยิงไปเลย <laughs> มันมาโผล่ตรงหน้าบ้านเราได้ไงวะเนี่ย โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่ในเกม ARK หรือว่าเกม Ark Survival Evolved Mobile กันอีกเช่นเคย มาทุกคนตอนนี้อากาศกำลังดีเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ผมจะมาจับเจ้านี่นั่นเอง โอ้โห บรรยากาศดีๆแบบนี้ต้องนี่เลยเล็บยาวเวล285นั่นเองนะครับ ใช่หรือเปล่าวะ ดูไม่ทันเมื่อกี้ เฮ้ย285จริงด้วยแล้วก็ขอดูค่าสลบแป๊บนึงนะว่าค่าสลบเท่าไหร่ อ๋อ 16,000 ไม่เลียวไม่เลียว 16,000 เนี่ยคือเราเตรียมของมาแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลย เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวผมใส่อันนี้ก่อน เมื่อกี้มาทำการฆ่าตัวตายตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรา โหทำไมสีสวยยังวะ พาราซอสีสวยยังวะเฮ้ย ดูดิ เฮ้ยเดี๋ยว วันนี้เราจะมาทำอะไรอย่าหลงประเด็น มา โชว์ ยิงโชว์ไปก่อน มาทุกคนเรายืนตรงนี้เลย เปิดฉากไปเลยเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเรา ไม่ต้องลีลาเนาะ ยัดใส่ยัดได้ยัดไปเลยถึงไหม มันตีเราไม่ได้อยู่แล้วนี่ แต่ว่ามันชอบอ้อมนะไอตัวนี้ มันฉลาดนะครับ แต่ไม่เป็นไร เฮ้ยยิงไม่โดน เฮ้ยทุกคนผมปุ่มผมหายไปเลยวะ ปุ่มผมหายเดี๋ยว ตั้งค่าไปด้วยเป็นไงล่ะ นี่มันต้องตั้งปุ่มนี้ด้วย เดี๋ยวมันหนีเหรอ เฮ้ยหนีก็ตามดิ หนีก็ตามดีหนีก็ตามดิอีกนัดเดียวน่าจะเรียบร้อยนะครับ โดนไหม เรียบร้อยทุกคน เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวโดนตีโดนตีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวทำไมโดนตีมันเล้าหรืออย่างวะเฮ้ย แม่เดี๋ยวเราไปเอานกเรามาก่อนนะครับ เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้ดนตรีทุกคน โคตรเสียงดังเลย ชึบ นึกว่าเจอกับบอสนะเหมือนอยู่ในห้องบอสเลยเมื่อกี้ มันตีแบบนี้ มาเดี๋ยวเรามายัดกันเลยนะครับน่าจะได้ ง่ายๆเลยเนาะเพราะว่าเราทำสูตรไปด้วยนะครับมา ขั้นตอนแรกเลยใส่ยาคูณ10ไป แล้วก็ ยัดแครอทไปเลยไอ้ตัวนี้มันชอบกินแครอทนะครับสำหรับพืชธรรมดาเนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วทุกคนโอ้โหเล็บยาวเป็นของเราแบบง่ายได้ easy อ่ะ easy จับไปถึง5นาที นี่มา เดี๋ยวเรามาดูค่า stat ของน้องกันนะครับว่าน้องจะมีค่า stat ที่ดีไหม โอ้ถือว่าดีนะ melee 600กับ700เนี่ยแล้วก็ น้ำหนักนะครับจะอยู่ที่800กว่าเลยนะแล้วก็ movement speed นี่ก็ธรรมดานะครับอยู่ที่ 100% เนาะ โอเคงั้นเราไปหาตัวต่อไปกันเลยนะครับผมว่าจะจับ2ตัวนะเป็นตัวผู้กับ ตัวเมียนั่นเองนะครับเอาตัวเมียเป็น นี่กันเลเวล400กว่านะครับเดี๋ยวเราไปหาตัวผู้กันปะ let's go เจอแล้วครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราเฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ1 2 3ตัวเลยเว้ยตรงนี้ แม่เดี๋ยวเราเลือกเอาตัวเดียวนะครับแล้วก็เป็นตัวผู้เนาะนี่เลยเจ้าดำทมิฬตัวนี้เลยเฮ้ยเดี๋ยวตัวนั้นมันสู้อะไรกันมันนะ มางั้นเราเลือกตรงนี้แล้วกันนะครับเป็นที่สร้างบ้านของเรา สร้างบ้านกระต๊อบน้อยของเราเนาะ โอเค เดี๋ยวเรา สร้างไว้ตรงนี้ โอเคแล้วเราก็ปึ๊บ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 สร้างอย่างรวดเร็ว นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าเรายังนอนได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้เหมือนว่าเราจะยังนอนไม่ได้นะครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเราโดดขึ้นได้ไหมเนี่ย โอเคขึ้นได้นะครับ หายห่วงหายห่วง แล้วพวกนั้นไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อน อยู่ตรงนั้น เฮ้ยอะไรวะนะ เฮ้ยแล้วทำไมมาอยู่หน้าบ้านผมวะทุกคน เอาแล้วเอาแล้ว เคบินหนีก่อน นกเราบินไวมาก เคลียร์ไว้บนหินแล้วกัน ตีหน่อยเร็วตีหน่อยเร็ว มันต้องฆ่าตัวตายนะครับเพื่อให้เราสามารถนอนได้เนาะ โอเคเรียบร้อย เกิดเลย อย่านะเว้ย อย่าตีนะเว้ย เนี่ยเสียวหลังจริงเฮ้ยมันอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น มาแล้วเราก็บินไปเอานะครับ บินมาเก็บศพอย่างเร็วไว เรียบร้อย แล้วเราก็ไปทำการนอนกันนะครับทุกคนไป ชึบ นี่เข้าสูตรเป๊ะบอกเลยเข้าสูตรเป๊ะ เรียบร้อยโหมืดว่ะ เดี๋ยวผมเตรียมคบเพลิงมาไว้เนี่ย เฮ้ยไม่เดาคบเพลิงมาด้วย คราฟได้ปะเนี่ย คราฟอันนี้เลยแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอะไรวะน่ะ โอเคเดี๋ยวมันพังบ้านเรานะครับทุกคน ผมจะไปยิงมันอยู่ตรงไหนดีเอ่ย เดี๋ยวจิกกันมาตรงนี้แล้วกัน มันมีหน้าผาอยู่นะครับตรงนี้ มาไหม มองไม่เห็นเลยวะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะน่ะ เฮ้ยมันเล็งเราเหรอ โดนไหม โดนไปดี มืดๆก็สู้นะเว้ย เดี๋ยวเป้าหมายเราอยู่ไหนวะ โอเคอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เป้าหมายเราอยู่ตรงนี้ ชึบ เดี๋ยวขึ้นโอเค ยิง ไม่โดนว่ะ อยู่ตรงนั้นนะครับทุกคนโอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวแล้วตัวอะไรวะนะ เดี๋ยว มันขึ้นได้ไหม ไม่น่าขึ้นได้นะครับถ้าขึ้นได้ก็โหดเกิน เฮ้ยตก วางไฟทั้งหน่อยดีกว่าใจเย็นใจเย็น นี่ ทำเพื่ออะไร มาเดี๋ยวเราวิ่งใส่เลย เฮ้ยมันตัวนี้หรือเปล่าวะมัน โอ้โหมันอยู่สองตัวทุกคน อะไรวะเนี่ยผัวเมียชวนทะเลาะ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บคืนได้ไหมเนี่ย มือลั่นซะแล้วไปมือลั่นซะแล้ว โดดขึ้นไม่ได้ด้วย เราต้องจัดการมันว่ะทุกคน มา อันนี้ น้องมานี่เร็ว โอเค เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยตัวนี้มันตัวผู้นี่หว่าเฮ้ย แหมมันมืดเกินมืดเกิน แต่บินกลับที่เดิม มาน้องน้องน้อง น้องน้องน้องมานี่ เจ๋วเจ๋วสวยสวยสวย สวยเลยสวยลูน มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหม เอาชัวร์นะ เอาชัวร์นะ ไปไหนเฮ้ยไปไหนเฮ้ย มานี่ดีมานี่ดี เออบินล่อไว้บินล่อไว้ อะไรวะน่า เมียมึงทำกูได้นะมึง เจ็บแสบเจ็บแสบบอกเลยเจ็บแสบ
What? What the fuck?
มึงเดี๋ยวขอตึงแป๊บขอนอนแบบตึงๆแป๊บ โธ่อะไรวะน่า มันขึ้นมาได้ไงวะไอ้เหี้ยเอ้ย เอาจริงอะนะกูไม่เล่นกับมึงแล้วนะ โธ่ ตัวปิวเลยตัวกระเด็นเลยเมื่อกี้ไปไหนแล้ว แล้วศพไปไหนวะน่ะ ศพโอ้ศพอยู่นู่นศพอยู่นู่น โอเค มาก่อนมาก่อน มึง มา กลางวันแล้วไม่กลัวเว้ย โอเคมาดีก็มาดี เดี๋ยวรอมันไปตรง เขานะครับเพราะว่าตรงเขานี้ไม่ค่อยมีสัตว์ ที่อันตรายมากเนาะเพราะว่าถ้าเรายิง ใส่มันแล้วก็คือมันจะสลบนะครับ พอสลบแล้วยังไงพอสลบแล้วยังไง เดี๋ยวมันวิ่งเร็วอ่ะทุกคน ไปไหนละ ตรงนี้ตรงนี้ โอเค ไปไหนไปไหนไปไหน จะไปไหนจะไปไหนฮัลโหล เอาหนีหนีหนีไม่หนี โอเคโอเค กี่นัดแล้ววะเนี่ยเวลมันเยอะนะครับ โอ้โหเรียบร้อยทุกคน มาเข้าสูตรไหมเข้าสูตรโอเคเจ๋ว เนี่ยเดี๋ยวรอดนตรีก่อนนะครับแล้วเราก็ยัดไปเลยเนาะ ตอนนี้ดนตรีดังมากเลยว่ะทุกคน โอเค นี่ ตบกูหน้าหันเลยนะมึง โอเคยัดไปแล้วก็ใส่ไปเลยเนี่ยเห็นไหม แป๊บเดียวนะครับเนี่ยกิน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  โอ้โห เดี๋ยวเราต้องคอยระวังด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีสัตว์มาตีเนาะ ถ้าโดนโจมตีนี่คือค่าเทมันลดนะครับเราจะได้เวลที่ น้อยกว่าเดิมเนาะ โอเคแล้วเรามายืนสังเกตการณ์ตรงนี้ พวกดีโลพวกแรปเตอร์อะไรพวกนี้นะครับสำคัญมากเลย แถวนี้มันเยอะ โอ้ เหนื่อยวะ ตัวแรกไม่เหนื่อยขนาดนี้นะ ตอนแรกนี่คือชิวๆเลยมีหินไงมีหินแบบยืนยิงชิวๆ โอเคครับทุกคนเรียบร้อยแป๊บเดียวแหมตัวนี้ได้มาอยู่ที่494นะครับเลเวล โอเค งั้นเรากลับบ้านกันเลยนะครับเพราะว่าเราได้2ตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคพูดเยอะก็ลิ้นพันนะครับช่วงนี้ ชืบ ไป เดี๋ยว เราต้องบินตรงกลับบ้านเลยนะครับทุกคน สำหรับตัวนี้นะครับผมก็มีเหตุผลนะที่มาจับมัน ก็ ผมนะครับได้เดินไปเดินมาเนาะไปฟาร์มไอ้เจ้าเหล็กนั่นแหละแต่ว่าฟาร์มไปฟาร์มมานะครับมัน ไม้มันไม่พอนะแล้วก็ผมไม่รู้จะหาไม้ยังไงนะครับแล้วก็ว่าจะไปจับแมมมอสก็คือแมมมอสมัน มีความสามารถในการ ฟาร์มไม้ใช่ไหมแล้วก็ฟาร์มเบอร์รี่นะครับแต่ว่า ไอ้เจ้า แมมมอสเนี่ยมันก็ได้แค่2อย่างใช่ปะแต่ว่าถ้าจับเล็บยาวนะครับมันได้ เยอะมากเลยครับประโยชน์ของมันมันใช้ฟาร์มเบอร์รี่ ฟาร์มไม้ฟาร์ม thatch ก็ได้นะครับแต่ว่าได้นิดนึงแล้วก็ฟาร์ม ไฟเบอร์ได้นะครับโอ้โห3อย่าง4อย่างนะครับมันครบ มีครบประโยชน์มากกว่านะครับไอ้เจ้าเล็บยาวเนี่ย โอเคแล้วก็ผมก็เลยตัดสินใจมาฟาร์มเจ้าเล็บยาวเนาะแต่ว่าตอนนี้เรามา ปล้นรังบีเวอร์กันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวขอดูก่อนแม่มันอยู่ตรงไหนวะ โอ้แม่มันอยู่ไกลแม่มันอยู่ไกล คน ปึ๊บเราไม่เอาไม้นะครับเราจะเอาของพวกนี้ไงไปไปไป ไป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 เดี๋ยวเอาตัวนี้ ทิ้งไม้ไป มาแล้ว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 ไปไปไป โคตรกดดัน กดดันจัด มาเดี๋ยวเรามา request รอเลย นี่ น้องจะอยู่ตรงนี้โอเค request มาตัวแรกไป เดี๋ยวเราไปเก็บ airdrop รอก็ได้นะครับเพราะว่าบ้านเราอยู่ใกล้ๆเอง โอเค โอ้โหโอ้โหได้อะไรเนี่ย แม่บูปินเอามาทำไม ปฏิโทโทถังเดี๋ยวเราบินขึ้นมาดูข้างบนว่ามันมี T-Rex หรือเปล่า ผมโปรเจกต์นี้ผมว่ามีแผนว่าจะจับ T-Rex นะครับแต่ว่าผมจะเอาเป็น T-Rex สีขาวอันนี้นะครับทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่านะสำหรับตัว T-Rex เวลเยอะๆนะครับ เฮ้ยเลย นี่มัวแต่พูดมัวแต่พูด โอเคกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย ลงจากรถแล้วก็รอนะครับรอ แจ๋วเลย ลูกดอกโดโด้เราก็ยังมีนะ โอเค เดี๋ยวรอนะครับทุกคนไม่มีอะไรทำเฮ้ยมาแล้ว โอเคว่าจะเมื่อกี้ว่ากำลังจะทำอันนี้รอเลยอ่านรอเลย นี่อ่านมันชื่อตรงนี้นะครับ โอเคอ่านของน้องก็ craft ได้อยู่ที่เลเวลประมาณเท่าไหร่วะประมาณ70กว่านะถ้าผมจำไม่ผิด อยู่นี่เลยนะ นี่ไงประมาณ69นะครับเกือบ70เลย โอ้ถือว่าใช้เวลเยอะพอสมควรนะ เวล79เลยนะ โอเค เวล2ตัวนี้ก็ไล่เลี่ยกันนะครับไม่ยากไม่ยาก แล้วก็ไหนดูดิขาดอะไรขาดเป็นไม้นี่นะครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มไม้มาเนาะ โอเคไม้100กว่า เฮ้ยผมลืมปิดเครื่องโถเปลืองน้ำมันไหมล่ะ ไม้100กว่า โอเค100เสียงอะไรวะนะ ที่เหมือนมีสัตว์ดุร้ายนะครับแถวบ้านเรา โยนไม้ลงไป คราฟมาเลย มันใช้เป็นโหหนังเยอะนะเนี่ย ไม่ได้แล้ววะ เดี๋ยวเราเอาอานตัวเดียวก่อนนะครับนี่ได้มาแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าจะใส่สีเลยดีวะเอาอานธรรมชาติไปเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยว ออกมาตรงนี้ เฮ้ยมาแล้วทุกคนอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะเพราะว่า นี่เห็นไหม เพราะว่าในบ้านมันลุกแล้วนะครับนี่ขึ้นรูปหัวใจแล้วว่า อันนี้จะเป็น female นะครับอันนี้จะเป็นตัวผู้ male กับ female เนาะ สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ male นี่คือตัวผู้นะแล้วก็ female นั่นคือตัวเมียนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรา ขี่ตัวเมียไปฟาร์มเวล ฟาร์มเวลอะไรฟาร์มไม้ ดูดีดูดี โอเค มาเดี๋ยวเรามาลองฟาร์มกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือฟาร์มไฟเบอร์ได้ฟาร์มเบอร์รี่ได้ฟาร์มไม้ได้ฟาร์ม thatch ได้นะครับ โอเคนั้นเรามาฟาร์มเบอร์รี่กันก่อนนะครับเบอร์รี่ก็คือ นี่ กดแบบนี้ จึ๊บแบบนี้เลย เป็นการแตะหน้าจอทางขวานะครับ2นิ้วพร้อมกันเนาะก็จะจุ๊บจุ๊บแบบนี้เลย โอเคนี่สำหรับใครที่ตั้งค่าแบบนี้ไว้นะครับนี่ Attack 2เนาะ Light Multi Tap นี่ เอา Attack 2ไว้ โอเค แล้วก็อีกท่าหนึ่งนะครับเป็นท่าฟาร์มไฟเบอร์เนาะก็คือปัดหน้าจอทางด้านซ้ายนะครับปัดลงเนาะ นี่ โอเคมันจะเป็นแบบนี้เลย มันก็จะได้เหมือนกันนะครับเป็นการฟาร์มเบอร์รี่เหมือนกันเนาะ ถ้าใครไม่ได้ตั้งแบบ Attack 2 ไว้ แล้วก็มันมีอีกท่าหนึ่งนะครับสำหรับการฟาร์มเจ้าไฟเบอร์เนาะเป็นปัดขึ้นทางซ้ายนะครับปัดขึ้น นี่มันก็จะทำการฟาร์มไฟเบอร์แบบนี้เลย เห็นไหม ครบเครื่องไหม นี่ฟาร์มไฟเบอร์ โอเค ตีธรรมดาฟาร์มไม้นะครับ ปัดลงเป็นการฟาร์มเบอร์รี่ ปัดขึ้นเป็นการฟาร์ม ไฟเบอร์นะครับเนี่ยเห็นไหมสารพัดประโยชน์เลย เดี๋ยวเรามาไปตีไม้กันดีกว่า โอเค เห็นไหม ได้ thatch ด้วยนะครับ แต่ว่า thatch นี่ก็คือปกติเนาะได้เป็นแบบธรรมดาเลย ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้เห็นไหมก็ได้อยู่ ก็ถือว่าได้อยู่ โอเค เหมือนเราจะลืมเอาแครอทออกจากตัวน้องแต่ก็ไม่เป็นไร นี่ฟาร์มมาใหม่เมื่อกี้ได้มา40แล้ว ถือว่าได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ไม้ด้วย นี่ก็อย่างที่บอกแหละเนี่ยผมกำลังเผาเหล็กอยู่นะครับเนี่ย มันไม่พอนะไม้เราเนี่ย เห็นไหมหมดอีกแล้ว มันก็เลยไม่ต้องมีตัวช่วยนะครับสำหรับการฟาร์มไม้เนาะ อ่ะแยกเตาละ500โอเค แองคิโลนี่ก็น่า จะต้องได้ไปจับอีกสักตัวนะครับ เพราะว่าการฟาร์มเหล็กของเราเนี่ยคือ ถ้าได้แองคิโลมาเพิ่มอีกสักตัวนี่คือเป็นอะไรที่ดีมากนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เออยิงไปเลย <laughs> มันมาโผล่ตรงหน้าบ้านเราได้ไงวะเนี่ย female เอ้ยแล้วไอ้นี่เป็นตัวผู้ด้วยนะ โอเค งั้นจับเลย ตัวผู้เลยเอาเลยตัวนี้ แม่ มาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับ ใส่เข้าไปคูณ10 reuse เข้าไปเลย แล้วเราก็ไปหาเนื้อกันนะครับ โอเค 400 กว่าเลยแหละ โอเค กิน3คำนะครับ ตัวนี้ได้เลย แล้วก็รอไปนะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อน 400,000 อย่างละ 400,000 นะ เอ้ย อันนี้เหลือ 30,000 เหรอ อ๋อ เราน่าจะยังใส่ไม่หมดแน่เลย เดี๋ยวเราเก็บมาใส่ก่อน ไม่ใช่ตัวนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้ดิ โอ้โห ไม่ได้เอาออกสักทีนะครับ เดี๋ยวเรามาปั๊มปุ๋ยกันก่อน มา ใช้ไม่เยอะนะ โอเค เฮ้ย เหมือนผมเห็นตัวอะไรอยู่ข้างใต้เมื่อกี้ ไปทำอะไรตรงนั้นวะนะ ทาเป มา พวกนี้เหลือ 400,000 ปุ๋ยค่าปุ๋ยอยู่ที่ 400,000 นะครับ นี่คือจะหมดแล้ว ใส่เข้าไป โอเค อันนี้เหลืออยู่ 20,000 เดี๋ยวแบ่งๆกันก่อน เดี๋ยวมีมาอีกก็ค่อยมาทยอยใส่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาไปเก็บก่อน นี่ เฮ้ย เราได้มาเยอะนะเนี่ย ไอ้เจ้าเนี่ย 500 กว่าเลย แล้วก็มีดอกไม้ แล้วก็มี rare flower นะครับ rare flower นี่ต้อง เอาไปใส่ไว้ในตู้เย็นนะ แบบนี้เลยแล้ว เฮ้ย เราได้ป้ายมาจาก airdrop เหรอ ฝากไว้หน่อยแล้วกัน ปักไว้ทำไมไม่รู้ว่ะ โอเคงั้นเรามาปักไว้แถว ตรงนี้ดีกว่า นี่ แล้วก็เขียนว่า PGT นะครับ PGT ก็คือ PonGamer นั่นเอง PGT Home อ้าว อ๋อ มันไม่แสดงบนอันนี้หรอ บนป้ายหรอ มันแสดงตรงชื่อเอง โอ้ไม่เฟี้ยวเลย กินนี่ กินดิหนู กินดิ fuel เราเหลือ 18 ถังนะครับ น้ำมันเรา อันนี้เหลือ 25ผมว่าเราต้องเผาไว้เพิ่มนะ อันนี้มันเอาไว้ทำถ่านอย่างเดียวเลยเหรอ งั้นผมขอระหว่างรอนกก็คือทำถ่านรอเลยแล้วกัน เดี๋ยวเอาไม้มาเผารอนะ เฮ้ย สังเกตได้ว่าไม้มันรีเลยนะครับ เราบินไปเมื่อกี้เนาะ เราบินออกนอกบ้านเมื่อกี้มันก็เลยรีนะ โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอนะ เราต้องทำถ่านไว้ทำเผื่อลูกกระสุนปืนด้วยนะครับ อนาคตเราได้ใช้แน่นอนนะ ทำไว้แต่เนิ่นๆก็ดี จะได้ไม่ต้องรอ เวลาเผา นี่ถ้าเอาถ่าน ก็ต้องเผากับตัวนี้นะ จะได้ให้ความสวยงามแล้วก็ นี่เผาไปด้วยเลย โอ้มีป้ายมาขวางด้วย เรียบร้อย เดี๋ยวเราเอาน้องขึ้นมาก่อนดีกว่า ไปอยู่ทำไมตรงนั้นวะนะ โอเค ขึ้นมา ขึ้นมา ก็สำหรับคลิปก่อนๆนู่นนะครับ ที่ว่าจะฆ่าน้องนะครับ แต่ว่าผมก็เอาไว้ก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าน้องก็ช่วยเราจับนกยักษ์มานะครับ ให้น้องอยู่ประจำบ้านของเรานี่แหละ ดีแล้ว เฮ้ยไข่แองกิโลเหรอ เฮ้ยมันขี้นี่หว่าไม่ใช่ไข่ทุกคน โอ้ มองไกลๆดำๆนึกว่าไข่ มาอีกทีเดียวนะครับ ได้เลยเนี่ย โอเคงั้นเราจะได้ปิดคลิปกันเนาะถ้า ได้ไอ้ไข่ตัวนี้นะครับ ไอ้ไข่อะไรล่ะ ไอ้นกตัวนี้ โถ เดี๋ยวเราไปคราฟอ่านมารอเลยดีกว่า อ่าน มันต้องใช้อะไรนะ ต้องคราฟในตัวดิ ใช้นี่ 75 75 ไฟเบอร์ 100 หนัง 200 โอ้ หนัง 200 เลยเหรอ เอาเรื่องนะ แล้วก็ พอไหมวะ ลืมแล้วเมื่อกี้เท่าไหร่วะ โอเคพอ น่าจะได้แล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาฟาร์มมาก่อน go โอเค ได้เรียบร้อย นี่หนังเราเยอะ เดี๋ยวมาคราฟก่อน นี่ได้มาแล้ว สีน้ำเงินเหรอ โอ้โห น้ำเงินดำว่ะ โคตรเฟี้ยวนะสีมันเนี่ยดูดิ น้ำเงินดำเขียว หลังลายเขียวเลย เรียบร้อย นี่ เฮ้ยสวยว่ะทุกคนสวยมาก โอเค เดี๋ยวเอามาไว้ตรงนี้ นี่เห็นไหม อันนี้ก็คือที่ประจำของเราเลยครับ เวลาถ่ายปกคลิปหรือว่า ทำอะไรต่างๆเนาะ ผมก็จะมา ตรงนี้แหละ โอเค โอเค อ่ะ โอเค อีกน้องอีกตัวหนึ่งก็เอาไว้เฝ้าบ้านดีกว่านะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีอ่านเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เราก็ได้มา3ตัวเนาะ ไอตัวนี้ได้มาฟุกนะไม่เกี่ยว ที่จริงตั้งใจจะจับอะไรจะจับ2ผัวเมียนะครับ คือไอ้เจ้าเล็บยาวนี่เอง โอเค แล้วคลิปนี้เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และคลิปหน้าจะเป็นอะไร จะเป็นการจับตัวอะไรหรือว่าไปปั๊มอะไรนั้น เดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย แน่ มันช่างสุดยอดจริงๆ เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย ล่วงเลย ไอ้ทุกคนฝันดีครับผม เฮ้ย ตก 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 ตก